พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ อยู่บ่อยู่ก็ได้เก็บเห็ดปวกบาดพี่น้องมึงเนี่ย เห็ดปวกหาว <laughs> พี่ ดอกงามเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นล่มซื่อๆจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย พี่ บาด ผัดคนสิหมานพี่น้อง มึงพูด พี่ อีกจ้ะพี่น้องบ่ทันเบิดเด้อจ้าบ่ทันเบิดพี่น้องมึงเนี่ย แม่ สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านจ้า มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพ้อกันในบรรยากาศช่วงสายๆช่วงบ่ายๆของวันที่24พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568จ้ะ มื้อนี้พาเขาป่าสายในเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้าสาวป๊อบติดภารกิจแพ็คของส่งให้พี่น้อง FC ที่ทักทายเข้ามาล่ะจ้ะ เอามื้อนี้ ลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะในช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง ว่าสาวป๊อบสิเต็มตาบ่จ้ะสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนำกันจ้ะพี่น้อง เอาไปลุ้นบ่เบาหลายยายห่างจ้ะพี่น้องไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
มาก็เห็นเลยจ้ะพี่น้องเห็ด พอเลยมันเลยจ้ะพี่น้องเป็นเห็ด ผึ้งขาลายโอ้ยหลังแตกหมดเลยโอ้ย หลังเพิ่นจ้ะพี่น้อง หาตัดขาที่หลังเด้อจ้ะเพราะว่ามื้อนี้เขาป่าสายจ้ะ ขาใหญ่ๆอวบๆจ้ะพี่น้องเนี่ยมาว่าแต่มวนเห็ดมึงเนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย คุณ ดอกงามเด้อจ้ะแกงหวานจ้ะพี่น้องเห็ดไอ้ปลายฤดู
เห็ดผึ่งหลังแตกจ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งเขาน้อยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หลังซ้ำจ้ะพี่น้องหลังแตกหมดล่ะ อะไรจ้ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นะ ลมวีวีวอยนี่ก็เห็ดก็สิหลังแตกเด้อจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดปลายฤดูแล้วจ้ะ ดีแต่ว่าเพิ่นมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้ะ เอาไปต่อจ้ะพี่น้องเขาป่าสายแน่จ้ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งเอาเห็ดผึ้งแดงจ้ะพี่น้องนั่น เว้ยว่าสิบ่มีให้เก็บมีเด้อจ้ะนี่เห็นดอกหนึ่ง แดงข้ามจ้ะ เอาลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะพี่น้องอู้ผู้แนมไปเห็น เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง เอานำมาจ้ะ เอามื้อนี้เขาป่าสายแน่เด้อจ้ะพี่น้อง สายก็สินำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเลยจ้ะพูน อุ้ยขา ลายหน้าหนาวจ้ะพี่น้องดอกนึงจ้ะพี่น้อง นี่ ตัดขาที่หลังเลยจ้ะ หลังจนแตกจ้ะ หลังซ้ำจ้ะ ดอกอุ้ย
ดอกสมบูรณ์ค่ะส่องอีกเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง
แล้วจ้ะ
แทบมองบ่เห็นเลยจ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ ซ้ำอีกตูมหนึ่งจ้ะ ตัวนี้ซ้ำของแท้เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง สีโอ้ย ดอกนี่จ้ะพี่น้องนะ ย้อนแสงไงเด้อจ้ะ แดดแห้งจ้ะพี่น้อง เป็นดอก บานงะงะนี่โอ้ยขาใหญ่ดอกใหญ่เด้อจ้ะเห็ดดอก เพิ่งเข้าจ้ะพี่น้อง เพิ่งเข้าน้องอ๋ออีกทีผลดอกนึง สองดอกจ้ะดอกนึงจ้ะพี่น้องโอ้ยตัวนี้เห็ดเพิงน้ำอ้อยหรือเหลือม่องเลยจ้ะ เฮ้ยขา ก็ไล่อีกดอกนึงจ้ะ เอ้าพอเลื่อยมันเลื่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงเข่าจ้ะโอ้โห ถือแดดจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องมึงเนี่ย เอ้ามาสายกับมันคือเก่าจ้ะโอ้พุ่นอีกดอกนึง พี่อีกจ้ะพี่น้อง มันมาจ้าพี่หกนี่ หนึ่งดอก พึ่งขาลาย เอาไปต่อจ้า
ว่าแต่บ่แม่นเห็ดจ้ะพี่น้อง ไปเคลียร์เบิ่งแม่นเห็ดเผิ้งขมิ้น
เพิ่งขาลายห่มอย่าออกเลยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ดอกงามๆเลย สองดอกแดงข้ามอีกดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งตูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง พึ่งขาลาย
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
เกิดในหูเลย ผึ่งขาลาย ผึ่งขาลายจ้ะพี่น้องห้องนี้เอ้ย ข้างทางเลยจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้หกหก อีกดอกหนึ่ง เขาน้อยจ้ะเอาสารพัดเห็ดจ้ะพี่น้องเขาสายๆกับมันคือเก่าเลยจ้ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ขาลายอีกดอก
พอเลื่อยมันเลื่อยจ้ะผึ่งขาลายสองสามผุนจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
ดอกน้อย <laughs> ตัวนี้เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง ดอกมึงเลยน้องมึงดอกเห็ด <laughs> ถือแดดจ้ะโอ้ถือแดดถือหนาวจ้ะพี่น้อง ดอกมันสวยอยู่จ้ะ ป๊าดขามึงนี่ ขาใหญ่แฮะโอ้ยดอกคูจ้ะโอ้ดอกหน่อยก็ยังมีอีกจ้ะพี่น้อง อุ้ยพี่อีก มาจ้ะ ดอกบ่สวยแต่ว่าแกงแซ่บแกงหวาน เบิ่งจ้ะพี่น้อง หลังเพิ่น โอ้พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้อีกหลายดอกอยู่เห็นหลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง อีกดอกนึงพี่จ้ะ ดอกนี้ตุ่มๆเลย ยางแตกเบิด นี่ไงจ้ะพี่น้อง ดอกนี่พุ่นอีก สังเกตนี่บ่เห็นเด้อจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลาย หมู่เดียวเด้อจ้ะบ่ทันได้
พี่น้องมึงเนี่ย
เ
ห็ดปวกบาน เห็ดปวกมาออกจังไดบานพี่แม่นเบิดจ้ะ พี่ เอาเห็ดปวกโอ้ยพี่แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง พี่ โอ้ ปาดพี่น้องมึงเนี่ย พี่ ฮะ มีดก็บ่ได้เอาลงมาบาดจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดปวกน้ำหมอกจ้ะ จังได๋ก็ไปตัดขาออกคือเก่า พุ่นอีกจ้ะ บัดสิหมานพี่น้องหมานหอนเห็ดปวกบาด เอาไปแกงจ้ะ ขาสั่นเด้อจ้ะเห็ดปวกหนานี่ เป็นเห็ดปวกหนาว พุ่นอีกดอกนึง พี่ ยาวๆกันเลยจ้า น้ำมากจ้ะพี่น้อง ขาสั่นนี่ ตัวก็เอาจ้ะเอาพี่จ้ะพี่ เห็ดปวกคัก โผดโพ มันมีหมู่เพิ่นอยู่บ่จ้าพุ่นแม่นเบิดลงไปทางใต้พุ่นจ้ะ พี่จ้ะ อีกหนึ่ง
แดงข้ามจ้ะพี่น้องแดงข้ามก็มีบาง ออกจากเห็ดปวกมันแดงข้ามจ้ะพี่น้องนำหาเห็ดปวก พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ อยู่บ่อยู่ก็ได้เก็บเห็ดปวกบาดพี่น้องมึงเนี่ย เห็ดปวกหนาว <laughs> พี่ ดอกงามเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นล่ม เพิ่นล่มซื่อๆจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย พี่บาด หัดคนสิหมานพี่น้อง มึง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 พูน จ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดปวกหน้าหนาวบ่มีมีดเอาไว้โหลดหักเอาเลยเด้อจ้ะ ดึงขึ้นอยู่จ้ะ ได้ก็ไปตัดขาออกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องโอ้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บเห็ดปวกพี่น้อง นี่หู เฮ็ดจ้ะ พี่ ตูมก็มี พี่จ้ะ โอ้ พี่ ดอกแข็ง อีกน้ำมาจ้ะ เลยจ้า จ้ะ อ้าวไปต่อจ้ะพี่น้องหมานแล้วเศร้านี่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
ดินก็ออก
จังไดบ้าน มาออกไปทั่วที่บ้านโอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ได้บ่งามบ่เอาเด้อจ้ะข้ามจ้ะพี่น้อง ดอกงามจ้ะโอ้ย ขาบรรยากาศวันนี้อากาศบ่เย็นเด้อจ้ะพี่น้อง ฮ้อนอบเอาอยู่คือเก่าละจ้ะ คาดว่าบ่เกิน มื้อสองมื้อเห็ดบดอาจจะเกิดให้เก็บอีกก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ฮะลุ้นนำกันยาวๆจ้ะตอนนี้ก็มานไปเครื่องกระตาแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากเข้าป่า สายๆจ้ะพี่น้อง ฮะลุ้นนำกันจ้ะว่าสิเต็มตาบ่จ้ะพี่น้อง หวานจ้าเพิ่งฟานเพิ่งพอกันจ้ะพี่น้อง เพิ่งขาลายจ้ะบ่ลายแต่ขาเด้อจ้ะดอกกะลายคือกันจ้ะพี่น้องนี่เก็บไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเอามาไว้ก่อน ดอกนี้ ส่วนดอกนี่บ่เอาเด้อจ้ะ ผึ้งขาวน้อย ดอกกันแตกคือกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ละแตกเบิดเอาโลดดอก <laughs> โอ้ย จ้ะพี่น้อง แตกคือกัน แต่ว่าต้นนี้บ่แตกเด้อจ้ะพี่น้อง มันไม่ได้สิจ้ะ เป็นความสวยงามของเพิ่นจ้ะพี่น้อง สีดำจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง อุ้ย เห็ดเผิ้งขาลายพุ่น ทั้งพุ่น เอ้ย ฝ่าวแห่งพ้อเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง แห่งค่ำจ้ะพี่น้องมาพุ่น โอ้ย บัดสิหมานจ้ะพี่น้องพุ่น เป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้า พี่อีก เฮ้ย เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง อุ้ย ทางในอีก ตัวใดเอาบ่ได้กะสิยื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ไทยบ่ถึงจ้ะ เผิ้งขาลายหลังแตกจ้ะพี่น้อง โอ้ เป็นหมู่เลยจ้า พี่ เห็ดเผิ้งหลังแตก เผิ้งขาลายหลังแตกจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ นอนถาเลย พี่ เห็นเบิดจ้ะ ผึ้งสวยๆ จ้ะ ตรงนี้ ย่างกายมา ดอก เห็นเพิ่น พี่น้องมึงนี่ พี่ โอ้ย พี่ พี่จ้ะพี่น้อง บ่ทันเบิดเด้อจ้า บ่ทันเบิด พี่ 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 กองเอ็นอาญะอยู่พี่ ฮัด นี่น้องมึงเนี่ย แม่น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  โอ้ย คนไปซ้ายพี่น้อง คือบ่มาเก็บเอาพี่อีก พี่ ฮัด โพดโพ โม่บักแตง พี่ พี่ อุ้ย โพดโพ อุ้ย มันมากจ้ะพี่น้อง ว่าสิบ่ได้เห็ดมาสายๆ จ้ะ มันคือเก่าจ้ะพี่น้อง เว้านำคนหมานนี่ พูด เอาตัวพี่ก่อนจ้ะ มาสายแน่ก็สิบ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะพี่น้อง สวยๆ งามคือเก่าเลยจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย พูด พี่ ครับ พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิหมานขนาดนี้เลยจ้ะ พูน คักคักคัก กระโปดไปพี่น้องเอ้ย นี่แน่ เห็ดออกปลายฤดู คักขนาดเลยจ้ะ ยาวไป ยาวไปจ้ะพี่น้อง ยาวไป แต่ว่าเอาดอกนี้ก่อนจ้ะ เพิ่นอยู่หกกว่าหมู่ เฮ้ย พี้อีกจ้ะ มาพี้จ้ะพี่น้อง พี้อีก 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 แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง โอ้ย เต็มตาจ้ะ บ่มีตาใส่เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้กะค่ำแล้วจ้ะ กะสิได้กลับก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง กะสิย่างหาไปหารถพุ้นละจ้ะ พี้อีก ตัวนี้เป็นเสือซะ พี่น้องเนี่ย พี้ หมู่เดียวกันเด้อจ้ะพุ้น อุ้ย ออกย้ายมาเลยจ้ะพี่น้อง พี้ โอ้ย ถอยหลังกลับมาจ้ะพี่น้อง ได้ละ เห็นอยู่เมื่อกี้ พี้ โอ้ย กล้องบ่ถึงเด้อจ้ะตัวนี้ แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย พี้อีกจ้ะ จ้ะพี่น้อง ปกติมันจะออกไปย้ายไปเลยจ้ะ หม่องนี้ เป็นเขาจ้ะ เขาน้อยเขาค่ำ หารถจ้ะพี่น้อง พ้อเลื่อย เก็บเลื่อยจ้ะพี่น้อง ฮอดรถแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็พ้อเห็ดอีกละจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ย ดอก โพดโพ ตอนนี้ถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เข้าป่าช่วงบ่าย ตอนนี้ก็เกือบบ่าย 2 แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มันเต็มกะต่าเลยจ้ะพี่น้อง เอ้า ในช่วงปลายฝนต้นหนาว เห็ดผึ้งขาลายก็สิดอกแตกไงเด้อจ้ะพี่น้อง ก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะ หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายละจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บๆหวานๆเด้อจ้ะ เห็ดปลายฤดู
สำหรับคลิปวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะ หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายละจ้ะพี่น้อง ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็สิเป็นเห็ดดอกเห็ดหลังแตกๆในเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ดอกยังงามยังสวย ขาใหญ่ๆ ดอกอวบๆอยู่จ้ะพี่น้อง เดือนพฤศจิกานี่ก็ ปกติถ้าฝนตกมาลักษณะนี้ก็สิได้เก็บฮอดปีใหม่พุ้นเด้อจ้ะพี่น้อง ฮอดเดือนกุมภาพุ้นละจ้ะ แต่ว่าก็สิบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง ก็รออีกประมาณ 2-3 มื้อจ้ะพี่น้อง คาดว่าสิได้เก็บเห็ดบดเห็ดลมอีกคือเก่าละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นคอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะ ว่าสาวป๊อบพาไปป่าใดหมายใดจ้ะพี่น้อง สิหมานเห็ดหยังแหน่ก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนำกันละจ้ะ สำหรับหมายของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า